ผลการปฏิบัติกิจกรรม ประจำเดือนมีนาคม และเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ห้า มีนาคม ดอกเตอร์ประวิตร รัตนเพียร อุปนายก ในฐานะประธานกรรมการ เป็นประธานการประชุมร่วมกับคณะกรรมการ เรื่องความคืบหน้าการแก้ไขระเบียบข้อบังคับสมาคม ณ ห้องประชุมพลเอกอัครเดช ศศิประภา ชั้น สาม สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียน เจ็ด มีนาคม นายกสมาคม และตัวแทนคณะกรรมการสมาคม ไปร่วมงาน ราตรี เอส จี สัมพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ สนามมาร์ตินเดอตรู โรงเรียนเซนคาเบียน เก้า มีนาคม นายกสมาคม ในฐานะประธานจัดงานออกหน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร่วมกับนายแมนรัตน์ รัตนสุคน ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ตัวแทนคณะกรรมการ และผู้จัดการสมาคม ไปร่วมโครงการออกหน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของสมาพันธ์ ณ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีในช่วงค่ำวันเดียวกัน นายกสมาคม นายทิติธรบุปผารมณี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กฤษดาอัศวสกุลเกียรติ รองเลขาธิการ เข้าร่วมงานฉลองครบรอบ แปดสิบ ปี โรงเรียนอัสสัมชัญพาณิชยการ ในโอกาสนี้ ดอกเตอร์สิริทัศน์โรจนพฤกษ์ นายกสมาคม ในฐานะศิษย์เก่า เอ ซี ซี รุ่น ยี่สิบห้า ได้รับเกียรติ ในฐานะศิษย์เก่าดีเด่น ให้จารึกชื่อในหอเกียรติยศ เอ ซี ซี Hall of Fame สองพันสิบเก้า และเข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณจากภารดาวิหารศรีหาพล ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญพาณิชยการ ณ สนามฟุตบอล โรงเรียนอัสสัมชัญพาณิชยการ ถนนสาทร สิบหก มีนาคม นายกสมาคม นายดุลดิลก ดุลลัมพะ นายกกิตติมศักดิ์สมาคม และตัวแทนคณะกรรมการ เข้าร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ โรงเรียนนานาชาติคิงคอลเลจแบงคอก โดยหลวงพ่อวิริยังศิรินทโล เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ณ บริเวณสถานที่ก่อสร้าง โรงเรียนคิงคอลเลจแบงคอก ถนนรัชดาภิเษก พระรามสาม สิบเก้า มีนาคม นายดุลดิลก ดุลลัมพะ นายกกิตติมศักดิ์ ในฐานะนายกสมาพันธ์ เป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องอโนมา สาม โรงแรมอโนมาถนนราชดำริ โดย ดอกเตอร์สิริทัศน์โรจนพฤกษ์ นายกสมาคม เข้าร่วมประชุมด้วย ยี่สิบสาม มีนาคม นายกสมาคม เป็นประธานการประชุมเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องประชุมพลเอก อัครเดช ศศิประภา สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียน ชั้น สาม ยี่สิบแปด มีนาคม นายกสมาคม นายพนัส อัศรัตนกุลเลขาธิการ นายทิติธรบุปผารมณี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กฤษดาอัศวสกุลเกียรติรองเลขาธิการ คณะกรรมการ และผู้จัดการสมาคม เข้าร่วมในพิธีปัจฉิมนิเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า พสพ โดยบาทหลวงเปโตรสานิสถวีระวงศ์ เจ้าอาวาสวัดนักบุญฟรังซิสเวียสามเสน ประกอบวจนาพิธีกรรม ณ หอประชุมเดอมงฟอร์ต โรงเรียนเซนคาเบียน ในโอกาสนี้ นายกสมาคม และคณะกรรมการสมาคม ได้ทำพิธีมอบเข็มที่ระลึกสมาคม และนายกสมาคมกล่าวต้อนรับ นักเรียนที่จบการศึกษาในปีนี้ เข้าเป็นสมาชิกสมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียนด้วย สอง เมษายน นายกสมาคม มอบหมายให้นายพนัส อัศรัตนกุลเลขาธิการ เป็นประธานในที่ประชุมเรื่อง การจัดการที่จอดรถในบริเวณใต้อาคารสมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียน สำหรับศิษย์เก่าและผู้ปกครอง ณ ห้องประชุมพลเอก อัครเดช ศศิประภาชั้นสาม ยี่สิบ เมษายน นายกสมาคม เป็นประธานมอบถ้วยรางวัลในพิธีปิดการแข่งขัน เอส จี Snooker League สองพันสิบเก้า ณ ห้องจัดเลี้ยงสมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียนชั้นสอง ยี่สิบห้า เมษายน หม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุล ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ในฐานะประธานจัดงาน หนึ่งร้อย ปี เป็นประธานการประชุมเรื่อง การจัดงาน หนึ่งร้อย ปีโรงเรียนเซนคาเบียนครั้งที่แปด ณ ห้องประชุมพลเอกอัครเดช ศศิประภาชั้นสาม สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียน ยี่สิบเจ็ด เมษายน นายกสมาคม เป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องประชุมพลเอกอัครเดช ศศิประภา สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียนชั้นสาม